ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ในหัว
ที่คาดผมต่อดอกนะคะ ดอกก็จะหน้าตาประมาณนี้ เหมียวก็จะใช้เป็นสีเหลือง สีม่วง สีขาวนะคะ เข็มเบอร์สามทับสี่นะคะ กรรไกรนะคะ เริ่มจากนะคะ สีเหลืองก่อน คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เหลือความยาวพอประมาณ โซ่สามนะคะ ถัก F นะคะ หนึ่งหลัก โซ่สองค่ะ ถัก F ยังไม่รวบนะคะ สองครั้ง อย่างนี้ ดึงรวบทีเดียว แล้วก็โซ่สอง คล้องไหมนะคะ หนึ่งครั้ง ยังไม่รวบนะคะ สองครั้ง รวบทีเดียว แบบนี้นะคะ เราจะทำไปทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนไหมเป็นสีขาว เราจะเปลี่ยนสีตรงระหว่างโซ่สองนะคะ ที่เราทำไว้ แบบนี้นะคะ มัดปกตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ โซ่สามค่ะ ถัก F นะคะ หนึ่งหลัก รวบมาเหลือสองห่วง ถัก F ครั้งที่สอง รวบมานะคะ เหลือสามห่วง ถัก F ครั้งที่สาม รวบมาเป็นสี่นะคะ ดึงทีเดียว โซ่สองค่ะ แล้วก็จะลงในช่องโซ่ถัดไปนะคะ F หนึ่งครั้งเหลือสองห่วง F สองครั้งเหลือสามห่วง F สามครั้งเหลือสี่ห่วง ปลดทีเดียวค่ะ โซ่สอง เราจะทำอย่างนี้ไปทุกช่องของโซ่นะคะ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อสีม่วงนะคะ เราจะเชื่อมตรงระหว่างโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่สามขึ้นมานะคะ ถัก F สองครั้งค่ะ โซ่สองค่ะ ถัก F สามครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน โซ่สามค่ะ ลงระหว่างช่องโซ่สองนะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ ลงระหว่างช่องโซ่สองค่ะ โซ่สามค่ะ ถัก สาม F นะคะ ในช่องถัดไป โซ่สองค่ะ ถัก สาม F ในช่องเดิมค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่สามค่ะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ห้า ทำไปจนรอบนะคะ ดอกที่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะเชื่อมต่อนะคะ ดอกที่สอง เราจะถักมานะคะถึง สาม เอฟ นะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราหยิบชิ้นงานนะคะ เอาด้านในนะคะ ประกบกัน แบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ เราไปลง X นะคะ ของดอกนะคะ อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง แล้วเราปล่อยดอกนู้นนะคะ แล้วเราจับแค่ดอกนี้นะคะ ถัก สาม เอฟ สาม เสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ ให้เราไปเชื่อม X นะคะ ของดอกอีกด้านหนึ่ง ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วมาลง X นะคะ ตรงโซ่สอง เสร็จแล้วโซ่สอง ให้เราไปเชื่อม X ของอีกดอกด้านหนึ่ง แล้วก็โซ่สอง กลับมาลง X ดอกนี้นะคะ โซ่หนึ่ง เชื่อมต่อ X ของดอกอีกฝั่งหนึ่ง โซ่หนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ ช่องนี้เราจะถัก สาม เอฟ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไปเชื่อม X นะคะ แบบนี้ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็กลับมาถัก สาม เอฟ หนึ่ง สอง สาม หน้าตาการเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการทำสายนะคะ สายผูกนะคะ เริ่มจากนะคะ เชื่อมไหม สีม่วง แล้วก็โซ่สามนะคะ ขึ้นมา ถัก F นะคะ ไปทั้งหมดนะคะ สิบห้าหลักค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าหลัก แบบนี้นะคะ สิบห้าหลักแล้ว แถวต่อไปให้เรานะคะขึ้นโซ่สาม ลง F หลักที่สอง เราก็ถัก F ตรงตัวเลยค่ะ ไปจนถึงนะคะ สองหลักสุดท้าย เราจะเหลือสองหลักสุดท้ายแบบนี้ใช่ไหมคะ ถัก F เหลือไว้นะคะ อย่าเพิ่งปลด แล้วก็ถัก F ไปสามห่วง แล้วก็ลอดทีเดียว นะคะ ให้เราถักลดไปเรื่อยๆนะคะ ไว้มาเจอกันนะคะ เมื่อเราถักไล่ลดระดับลงมานะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แถวที่เก้าก็คือจะเป็นโซ่สามแล้วก็ F นะคะ แล้วให้เรานะคะ ถักโซ่สาม หนึ่ง F ไปอย่างนี้นะคะ อีก ยี่สิบสี่ แถวนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ